นี้ผมทีมงาน 4T นะครับ มาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอสีคิ้วครับ มาพบเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับ ประสบผลสำเร็จจากการใช้ 4T นะครับ กับการฉีดในไร่อ้อย เรามาดูกันว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วได้ผลเป็นที่ประทับใจขนาดไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณพี่เขาแนะนำตัวเองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่แนะนำตัวเองกับผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมนิคมสมทวีโรจน์นะครับ
ปลูกอะไรมาบ้างดีวะ
เคยปลูกมันสำปะหลังนะครับ
ปลูกมันสำปะหลังด้วยนะครับ
ปลูกข้าวโพดครับ
ข้าวโพด
ก็วนๆกันไปอยู่3ตัวนี้นะครับ แล้วก็อ้อยครับ
อ้อย สามพืชไร่ของพี่กี่ไร่นะมันบอกว่า
ของผมประมาณอยู่8ไร่ครึ่งนะครับ หลังบ้านประมาณหลังบ้าน1ไร่นะครับ
มีข้างหลังบ้าน ไร่หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกแปลงนั้นคือ7ไร่เศษ
เจ็ด ครับ
ก็เฉลี่ย8ไร่ครึ่งนะครับ ตอนที่ยังไม่รู้จัก 4T เลยพี่ตัดอ้อยได้ไร่ละกี่ตันอะ
ประมาณ17-18 ตัน เฉพาะปีแรกนะครับ อ้อยที่ลงปีแรก
อ้อยใหม่ก็ได้ 17-18 ตัน
ครับ
แล้วการให้ปุ๋ยในอดีตให้แบบไหนพี่
ก็ให้ปุ๋ยเคมีนะครับ ส่วนมากผมจะให้ปุ๋ยแต่เคมีครับ ผมไม่รู้ว่าปุ๋ยอินทรีย์เป็นยังไงครับ ไม่รู้เลย
<laughs> ให้เยอะไหมปุ๋ยเคมีในอดีตอะ
ก็ไล่ประมาณลูกครึ่งถึง2ลูกนะครับ
แล้วพี่มารู้จัก 4T เนี่ยช่วงปุ๋ยถูกหรือปุ๋ยแพงครับ
ปุ๋ยแพงมากๆเลยครับ มีญาติพี่น้องกันนะครับ เขามาแนะนำว่าใช้ไอ้ตัวนี้มันดี ผมก็ไม่รู้มันดียังไงนะครับ
ซองแค่นี้นะครับ
ครับ เขาบังคับให้ผมฉีดนะผมก็ไปฉีดอย่างนั้นแล้วครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
ทั้งฤดูกาลเนี่ยพี่ให้ปุ๋ยไปไร่ละกี่กระสอบ
ไร่ละลูกครับ
รวมเฉลี่ยทั้งหมดพี่ฉีดไปกี่ครั้งครับ
หลังบ้านผมฉีดไร่เดียวนี้ผมฉีดไป5ครั้ง
แล้วแปลง
แปลงนู้นผมฉีดไป3ครั้งครับ
1ไร่กับอีก7ไร่ครึ่งนะฮะ7ไร่เศษนะครับตอนนั้นที่ตัดเนี่ยอ้อยได้ราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 1,350 บาทครับ
ชั่วโมงนั้นตันละ 1,350 นะครับผลผลิตที่ได้ทั้งหมดรวมเลยหลังบ้านด้วยแปลงนั้นด้วยพอก็ตัดรวมขึ้นรถคันเดียว
ครับ ได้214 ตันครับ
เฉลี่ย25 ตันกว่าต่อไร่นะครับผมถือว่าประสบผลสำเร็จเพราะว่าฉีดเพียงแค่แปลงนี้3ครั้ง5ครั้งแปลงข้างหลังสวนดังนั้น7ไร่3ครั้งก็ถือว่าฉีดไม่เยอะ
ครับ
เพราะต้นทุนการฉีดแต่ละครั้งเนี่ยมันตกครั้งละ 20-30 บาทต่อไร่เอง
ครับ
อ้อยของพี่อ่ะมันเด่นกว่าชาวบ้านยังไง
สูงลำใหญ่
ลำใหญ่เท่าไหร่ฮะเท่าแขนหรือเท่าขา
ประมาณนี้ได้ครับ
หลังบ้านเนี่ยขนขึ้นรถเนี่ยเต็มเลยใช่ไหมเต็มพ่วงเลยป่ะ
เก็บเต็มครับ เก็บเต็มเต็มพ่วงครับ เก็บเต็มครับ
เต็มพ่วงเลยนะครับอันนี้คือความประทับใจของพี่นิคมนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าหลังบ้านเราใส่ใจฉีดบ่อย
ครับ มันใกล้บ้านครับ
ก็เลยฉีดบ่อยลำก็เลยใหญ่ตรงนู้นก็ไม่ได้แพ้กันมั้ง3ครั้งก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ก็โอเคครับ สูงมากครับ
คุณพี่ครับประทับใจขนาดเนี้ยผมอยากให้คุณพี่
ครับ
ฝากท่านผู้ชมทางบ้านว่าสินค้า 4T ของเราเนี่ยมันดีอย่างไรแล้วก็ มันช่วยอะไรคุณพี่ได้บ้าง
ตอบโจทย์เกษตรกรได้ทุกคนนะครับ สำหรับการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตนะครับผมแนะนำเลยครับตัวนี้ครับสุดยอดจริงๆครับ
คำแนะนำจากพี่นิคมนะครับ อัตราการใช้เพียงน้อยนิดแค่ขยันฉีด ยิ่งฉีดบ่อยครั้งผลผลิตก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น และก็ช่วยเกษตรกรประหยัดปุ๋ยไปด้วยนะครับ วันนี้ทีมงาน 4T ต้องขอขอบคุณคุณพี่นิคมนะครับ แล้วก็ขออนุญาตลาผู้ชมเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ